MK14 ไรเฟิลแม่นยำที่แพงที่สุดในบรรดาไรเฟิลแม่นยำทั้งหลาย ใช่ 50,000 up ไอ้เหี้ย กูก็อยากรู้จริง บางคนเล่นไปได้ไง MK14 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 700 นัดต่อนาที โหมดการยิงกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติ ไรเฟิลแม่นยำ ค่าสถานะพื้นฐาน การควบคุมในแนวดิ่ง 57 การควบคุมในแนวนอน 54 การระยะศาสตร์ 52 ความแม่นยำ 68 อู้ไอ้เหี้ย มึงจะอยู่กลางๆไม่ได้นะ ความนิ่งเมื่อเล็งยิง 54 โอ้โห มึงนี่อยู่กลางหมดเลยนะเนี่ย ระยะหวังผล100ก็ไกลนั่นแหละนะเนาะไกลเนาะไกลเนาะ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  เอาเป็นว่านะผมไม่ได้มีประสบการณ์ใช้ปืนไอ้ที่นี่มากหรอกนะ เพราะว่ามันแพงสัตว์เลย ผมไม่เคยซื้อปืนที่เนี่ยนอกจากไปขโมยคนอื่นมาอีกทีนึงนะแบบไปเก็บมาเดี๋ยวเปิดกล่องเจอมากูก็เอามาเก็บไว้เผื่อจะได้เล่นนี่ไงกูได้เล่นละการแต่งปืนของผมมาเหรอ ใช่สิกูเก็บปืนคนอื่นมากูจะแต่งทำไมเล่าไอ้เหี้ย นี่คือสภาพปืนที่ผมเก็บมาโอ้มันก็แต่งได้ดีนะ กูก็ไม่รู้อยู่ดีแหละไอ้เหี้ยแต่งดีไม่ดีไม่รู้กูไม่ใช่ปืนกูกูเก็บมานะเซตกับผมมาเหรอก็เซต3เลยแหละไม่ว่าปืนจะแพงแค่ไหนเซตก็ยังคงอยู่ที่เซต3 <laughs> กูเลยรักเซตนี้จริงๆกับปืน MK14 รูปร่างมันจะต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อยก็นะก็ถอดของแพงๆออกรอบนี้ผมจะใช้กระสุน4จะใช้ไอ้ PZ3 นี่ด้วยไอ้คือกล้องจับความร้อนนะ ก็นะลองทำตามเม้นดูดิเผื่ออันนี้จะ work เอาล่ะฐานรับจ้างวันนี้ก็อย่าตายก็พอ ไงเดียว
โหล
โหล
มึงปืนเฮียอะไรมึงหยิบอะไรขึ้นมา
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กลับมาเล่นครั้งแรกก็ปิดกั้นเลยป่ะ
เอาดิเอาดิกูก็สนใจเหมือนกันเป็นไงบ้างเลิกเล่นเกมที่นี่ไปมีอะไรดีต่อชีวิตไหม ว่าไม่ได้เล่นนานแม่ง โอ้ย ไม่ได้เล่นนานเครียดว่ะไอ้สัส
โอ้ยมึงจะบอกว่าเออเอออยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เอาไอ้เฮียนี่ ว่าไม่ได้เล่นนานกี่วันเนี่ยเอ้ยกูไม่ได้เล่นมาเดือนครึ่งเดือนเลยนี่หว่าไอเดียวน่าจะเดือนหนึ่งไม่ได้เล่น
เกินเกินเดือน
เกินเดือนเหรอกูครึ่งเดือน
เกินเกิน ตอนนั้นกูเลิกเล่นไปประมาณกลางซีซั่นอะ
กูเลิกมาที่หลัง
แจ๊สมีคนแจ๊สมีคนแจ๊สมีคนไปฮอไปฮอ ไปฮอตก หนึ่งคนหนึ่งคน
เห็นแล้ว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 
เห็นป่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โดนยิงอยู่ยิงอยู่
ตายตาย
ไอ้เหี้ย
โมเสนยิงอะไร
โมเต้นไม่ได้ยิงกู
ยิงกู
ตายตายเข้าหัว
บอทไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ข้างหลังอะไร
บอทยิงกู
ไปเก็บมา
กูว่าหวังว่าไม่ใช่มาวันแรกแล้วจะเจออะไรดีๆเข้านะแบบว่าโปรอะไรเงี้ย
กูนี่มาวันได้เจออะไรดีๆเลยไม่โดนไปโดนยิงหัวหลุดเลย
<laughs> กูไม่ได้เล่นว่ะเข้ามารับของเดียว
เฮ้ย ไม่นี่มันมีคนมาเปิดกล่องสั่งไอ้ดอก
ไม่ใช่มันเหรอไม่ใช่นี่ไอ้นี่เปิดดิ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มัน มันวิ่งมาถึงแล้วมันวิ่งออกมาเลย
เอาเหรอ
ไม่มี วะ มึงเหรอ
มันยิงไปข้างหลังไม่เห็นกู
ไม่ใช่ แบบนี้ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามืดไอสัตว์หน้ามืด ไม่ถึงชีวิตจริงกูเนี่ยไอเหี้ย
นอนพัก
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยมีคนวิ่งออกมาเดี๋ยวมีคนวิ่งออกมา อุ้ยเหี้ยกระสุนหมดโอ้ยโอ้ยอุ้ยอึบอึบอึบปืนใหม่ปืนใหม่ หลังบ้านหลังบ้านไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ตายยัง
น็อก ตายตาย น็อกอยู่น็อกอยู่
เหี้ยดีนะ ดีกูยังเป็นเดอะเจี๊ยกอยู่
น็อกอยู่ยังน็อกอยู่
แม่งลืมไปกระสุนมี20 นัดยิงไม่โดนเลย
ไม่เห็น
เฮ้ย what the fuck ใส่หมวกเหลืองมานี่คืออย่างเนี่ยไหนดูปืนใหม่ดิ เออจริงด้วยก่อ5เพื่อน
ที่แรกจะยิงหัวยิงมันไม่เอาหัวไม่กูยิง นี่ปืนที่อะไรเนี่ย
ปืนใหม่ปืนใหม่ กูแม่งเสียงโอ้อ้าอ้า อ้า
หมวกเหลือง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เอาหมวกดีๆใส่วะเอ้ยเหี้ยตาตายท่าเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
เห็นกูใช่ปะ
เอ็มเกมนี้ เห็นดีครับไม่จะไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยหัวปักเลยไอ้เหี้ย
ถ้าตายพวกเหี้ย
ตาตายอย่างเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
เห็นจ้ะ โอ้ยขอโทษมึง
เกาะสี่ด้วยว่ะ
โอ้โหเหี้ยขา
โอ้โหถ่าขาเลยมีฮอด้วย
ร็อก แหมเห็นนี้ก็หวั่นไหวแล้ว
เหี้ยเลย อย่างเหี้ยเลย อุ้ยเซฟเรืองแสง
เห็นนี้ก็หวั่นไหว
เฮ้ยอย่างเหี้ยเลยเดี๋ยว
โอ้โห ไม่เอาเหี้ยแล้ววะ
ไม่ขำมึงเลยพูดเหี้ยอะไรออกมารู้ตัวไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นจังเลยได้ใช้เทอร์เหมา เดียวกระสุน โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่
อะไรก็ตามที่เราเห็นว่าแวบมันเป็นจริงเสมอ งัดแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อตัวมึงนี่หว่า
อะไรที่เราเห็นว่าแวบมันคือความจริง
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่หลังเขา โดนโดนโดน โดนโดนโดนอยู่หลังเดินหลังเดิน
ตาย อุ๊ยเหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ตายตายนอนแล้วเห็นมันนอน
ใช่เหรอ
ตาย เอานี่คนเจอละนอนตายหายอยู่นี่เอง น่าสงสารจังเลย นอนโดนอะไรวะเนี่ย
ดอสลูกน้องดอสยิงเหรอ อ้าวกูตาย
นะฮะใช่
เอ้า
เอา
กูโดนลูกน้องมันปาดอ่ะไปเลย ไอ้เฮียนี่แหละ
ไม่ฆ่าเพื่อนฝูง
ไอ้เฮียปาดทีกูไปเลยอ่ะ
เหี้ย
MK14 ถามว่าดีไหมเหรออ่ะดีดีดีครับดีครับใครเล่นเป็นหรือใครเล่นบ่อยๆอ่ะผมให้เลยครับว่าดีมากเลยไอ้เฮียดีสุดๆไปเลยโอ้โคตรดีเลยดีจังเมืองเลยนะดีจังเลยนะ ไม่ดีอย่างเดียวมึงแพงแค่นั้นแหละ MK14 fuck you.